สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาใส่บาตรเนาะครับเนาะ ก็มาตามต่อแนวทางของลุงเส็งเนาะครับ มันฝันดี แม่ย่าเขามาบอกว่าอิหยังเนาะครับ มาติดตามรับชมกันครับผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคด้วยครับเด้อขอย้ำว่าหากเสนอเป็นแนวทางเนาะครับเนาะผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ถูกรางวัลครับไปครับพาไปเบิ่งครับ
เจ็ดสามห้านี่ของน้องเฉากล้วยเด้อครับท่านผู้ชมนี่ครับผม
เฉาก๊วย
เฉากล้วยเฉากล้วย
หมาน้อยนำโชค
ครับอ่าให้เล็กวิ่งพร้อมครับลุงเสง
อืม
เอาครับลุงเสงจับไปให้เด้อครับนี่แหละครับผมแคปเอาครับพี่น้องครับท่านผู้ชมครับแนวทางของลุงเสงครับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้ากับแนวทางของน้องเฉากล้วยคือเจ็ดสามห้ากับหกประตูกับสามห้าห้าสามเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดครับผมติดไว้บนล่างเนาะครับลุงเสง
ครับ
ครับผมหลักการแนวทางของยากาฝากทับทิมเด้อครับผมครับศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดห้าตรงกันที่ลุงเสงขีดเส้นใต้ให้ครับผมอ่าก็มีเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ครับงวดที่ผ่านมาอยากกะฝากทับทิมเพิ่นก็ให้สามศูนย์ตรงๆเนาะลุงเสงเนาะครับลุงเสงมักตัวใดงวดนี้เอาลุงเสงมักตัวใด
ลุงเสงมักเออที่แล้ว
อ่าขีดนะครับลุงเสงวงกลมไปเลยก็ได้หรือจังไดครับผมอ่าขีดนั่นแหละครับผมอืมมักสามห้าโอ้สามห้าห้าสามเจ็ดห้านี่ลุงเสงเจ็ดห้าบ่ปานใดบ่
ก็นี่เนี่ยอยู่แต่ว่าแต่ที่มักนี่คือมัก
อืม
สามห้า
มักสามห้าเน้นสามห้าปะ
สามห้านี่เป็นเลขของน้องเฉากล้วยเนาะค่ะเนาะ
อืมบ่าวเฒ่าก็มักอยู่เดิครับท่านผู้ชมมักเจ็ดห้าอยู่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่แหละครับเอาครับวิ่งวิ่งเจ็ดบนลุงเสง
วิ่งเจ็ดวิ่งเจ็ด
บนล่างบ่ครับวิ่งเจ็ดเนี่ยวิ่งทั้งบนทั้งล่างมันบ่ครับอืมอืมสายวิ่งสายมักเมื่อยสายออกกำลังกายครับลุงลุงเสงฟันให้ตัวเดียวฟันที่เจ็ดตัวเดียวบนล่างอืมเอาลุงเสงวิ่งเจ็ดแต่ว่ามักสามหาแต่ว่าเจ็ดนี่คิดว่าจะมาหลักร้อยคือเจ็ดสามหาเลยเอาครับพี่น้องครับผม กับตัวเลขงามเนาะลุงเสงเนาะอืม ครับ
เออสิว่าสามตัวตรงแตกเทียบ่
อ่า
อืม
อย่าเพิ่นจะบ่ฝันบ่มาเข้าฝันหยังอีกบ่ครับลุงเสง
รอเบิ่งอีกก่อนเวลาเพิ่นกลับมาเด้ล่ะ
อ่า เพิ่นมาเพิ่นกลับแล้ว
เออ
โอ
เพิ่นจะก้ลับเพิ่นเลยแวะไปขอกินน้ำ
อ่า ครับ
เพิ่นจะกลับเมืองเทียบแล้ว
อืม ครับผม ครับ
อ่ะ
แนวทางของลุงเสงครับงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า มีสองหางครับ แนวทางของน้องเฉาก๊วย เจ็ดสามห้า ครับ สามห้า เจ็ดห้า เจ็ดสาม ของอยากกับฝากทับทิมเด้อครับ เพิ่นว่าเพิ่นจะกลับแล้ว เพิ่นมาให้ลุงเสงได้อ่าถวายน้ำเพิ่นครับ แล้วก็จุดธูปได้ ศูนย์เจ็ดห้า เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์ กลับไปน้ำครับครับผมติดบนล่าง เลขวิ่งฟันเจ็ดตัวเดียวบนล่าง นะครับลุงเสง
อืม
เอาศูนย์นะลุงเสง
อืมแม่นแม่นเตะวันกัน
กันนะครับ แนวทาง ของลุงเสงเนาะครับ เลยเข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคนี่นะครับผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันก็ขอให้ถูกรางวัลเนาะครับเนาะครับ สวัสดีครับ